สวัสดีสมาชิกครับ มีรถสวยๆราคาหลักหมื่นมาฝากสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ กับ Nissan Sunny Neo หนึ่งจุดแปด Auto นะครับ ปี สองพันสอง รถบ้านแท้แน่นอน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ คันนี้เคลือบแก้วไว้ให้ครับ สวยๆเงาๆเลยครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทย ดูแลง่ายไม่จุกจิกครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ แถวโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีกรุงเทพนะครับกับรถสวยๆสภาพงามเช็คและคัดมาเรียบร้อยเอกสารครบถูกต้องภาษีไม่ขาดนะครับภายในเป็นระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาก็ ปรับไฟฟ้านะครับคันนี้ตกแต่งลายไม้สภาพงามๆนะครับเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับรถสองมือนะครับแต่ดูแลมาดีมากๆนะครับคันนี้ใครหาใช้งานราคาหลักหมื่นได้สภาพคันนี้ไปคุ้มมากๆนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งจุดแปด ออโต้น้ำมันล้วนครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับโทรเจรจานะครับเบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่ติดต่อได้ตลอดนะครับโทรตอนไหนก็ได้นะครับอยากโทรเราอยากขายครับจัดมาเลยครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกับรถสวยๆคัดและเช็คมาเรียบร้อยภายในถึงงามสภาพภายนอกก็งามขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับเราคัดและเช็คเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนรถสวยสภาพงามมากๆนะครับตั้งแต่ปี สองพันสอง ใช้งานแล้วประมาณ สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับรถสองมือนะครับปัจจุบันเป็นรถของข้าราชการกรมป่าไม้นะครับดูแลดีใช้สภาพงามแบบนี้ก็ลองคำนวณและพิจารณานะครับสองมือนะครับตั้งแต่ปี สองพันสอง อยู่ในสภาพที่สวยได้ขนาดนี้นะครับงามๆเลยครับภายในสวยกว้างขวางนั่งสบายอะไหล่ดูแลไม่ยุ่งยากนะครับหาข้อมูลได้ครับในแฟนเพจแฟนคลับของ Sunny Neo นะครับ รถสวยหน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับรถคัดรถเก็บงานเช็คทุกระบบสวยสมบูรณ์ทั้งนอกและในที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับนี่นะครับใส่แม็กเลนโซ่มาให้นะครับยางดอกเต็มใช้ได้ยาวครับรับรองว่าไม่ผิดหวังถ้าท่านหารถราคาหลักหมื่นกับ Sunny Neo นะครับคุ้มมากๆนะครับมาเล่นรถค่ายนิสสันจะได้สภาพได้ราคาก็รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับคัดและเช็คเก็บงานมาอย่างดีมาชมเช็คนะครับโทรได้ไลน์ได้นะครับรถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีกรุงเทพนะครับโทรเจรจาสอบถามนะครับจองได้เลยนะครับรับประกันว่าได้รถแน่นอนถ้าจองแล้วไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่แอดมินนะครับกล้าการันตีว่าท่านได้รถแน่นอนรถสวยรถดีคัดเช็คเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับเราทำหน้าที่คัดสรรสรรหานำเสนอสมาชิกทำหน้าที่พิจารณาและตัดสินใจนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังคัดสวยนำเสนอให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นสภาพภายในนี่งามกริบกริบเลยนะครับสภาพสวยมากๆนะครับขนาดสองมือนะครับเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสอง จนปัจจุบันรถยังอยู่ในสภาพที่สวยได้ขนาดนี้ลองพิจารณาได้เลยครับว่าชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าโทรเลยนะครับรถสวยรถดีคัดและเช็คมาเรียบร้อยกับ Nissan Sunny Neo หนึ่งจุดแปด Auto น้ำมันล้วนปี สองพันสอง รถบ้านแท้แน่นอนไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับขอย้ำว่าไม่ใช่อดีตแท็กซี่ขอบคุณ